ตอนนี้เราก็ถึงที่ซ้อมของคณะนี้แล้วใช่ป่ะ
ใช่แล้วครับ
คณะอะไรอ่ะไม่รู้ถ้าอยากรู้ไปดูข้างในกันเลย
จะปิดแต่ทำไมเนี่ย
ครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่คณะนิติศาสตร์
เดี๋ยวเราจะมาชมภาพบรรยากาศการซ้อมลีดของน้องๆคณะนี้กันนะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง
มากันเลย
มาเลยครับ
ครับตอนนี้น้องๆกำลังซ้อมลีดกันอยู่ใช่เดี๋ยวเราไปพูดคุยเล็กๆน้อยๆกับน้องๆกันดีกว่าครับตามมาเลย
ตามเลยครับ
แนะนำตัวให้กับ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อน้ำอ้อยค่ะคณะนิติศาสตร์ค่ะ
ทำอะไรอยู่ครับ
กำลังซ้อมลีดค่ะ
โอเคครับสำหรับพรุ่งนี้ไม่ใช่
ยังไม่จบ
เป็นไงบ้างเหนื่อย
นิดหน่อยค่ะ
ซ้อม
ซ้อมเพลงม้านิติศาสตร์กับม้านอนค่ะ ไปได้ดีค่ะ
ขอบคุณครับไปพูดคุยกับผู้ชายกันบ้าง
แนะนำตัวให้ทางรายการเรารู้จักครับ
สวัสดีครับ ชื่อบอลครับ คณะนิติศาสตร์ครับ
ครับผมน้องกำลังซ้อมเพล อ๋อครับแล้วมีการเตรียมตัวยังไงบ้างกับงาน The Trait Show ของเราครับ
รุ่นพี่เขาก็จะพยายามพวกเราฝึกหนักครับพยายามให้เต็มที่
แล้ว มาซ้อมทุกวันนี้ซ้อมกี่โมงถึงกี่โมงบ้างครับ
ก็บางครั้งก็ใช้ประมาณ5 โมงถึง 2 ทุ่มครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
เป็นกำลังใจด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ เอาละครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับพี่ๆคณะนิติศาสตร์กันบ้างนะครับ
ในช่วงหน้าเลยครับ
ไปเลยครับ เอาละครับอะตอมตอนนี้เราก็อยู่กับพี่หลีกคณะนิติศาสตร์กันแล้วนะคร
สัวัสดีค่ะ
บ
พวกเราพี่คณะนิติศาสตร์ค่ะ
โอ้โหพร้อมเพรียงกันอย่างมากเลยนะครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับพี่ๆดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับเป็นไงบ้างครับเหนื่อยไหมซ้อมน้อง
ใช่ครับ
พอตัวเลยค่ะ
ถือว่าโอเค
น้องๆดื้อกันไหมอะครับ
ก็มีดื้อบ้างครับผมตามภาษาเด็กแล้วก็ซ้อมกันก็มีบรรยากาศสบายๆครับผมไม่ได้ตึงเครียดอะไร
ไม่โหดไม่โหดใช่ไหม
ไม่ได้โหดครับ
ไม่โหดมากเดี๋ยวต้องไปคุยกับน้องด้วยใช่ไหม่
ใช
แล้ว
ว่าพี่เขาเป็น
ซ้อมกี่โมงถึงกี่โมงครับ
ซ้อม5 โมงเย็นถึง2 ทุ่มค่ะจันทร์ถึงศุกร์
ถือว่าเป็นการซ้อมที่แบบกระตือรือร้นมากนะครับซ้อมทุกวันครับ
ใช่
แล้วอยากถามว่าอย่างซ้อมอย่างเงี้ยแบบมีแบบว่าน้องเขามีบ่นบ้างไหมว่าเออเหนื่อยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ไม่มีค่ะ เพราะว่าเราก็ค่อนข้างใจดี เพราะว่าน้องทำตัวดี แต่ถ้าแบบว่าน้องมีดื้อก็มีบ่นบ้างว่าเอ้ยทำไมวันนี้พี่ดุจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วมีการเตรียมพร้อมยังไงกับงาน The Trait Show ในวันที่ 1 กรกฎาคมของเราครับ
ค่ะสำหรับคณะนิติศาสตร์นะคะ ก็ค่อนข้างมีความพร้อมมากแล้วค่ะ เพราะว่าน้องๆเนี่ยได้บอกกับพวกเราว่าน้องจะทำให้ดีที่สุดค่ะ ส่วนพวกเราก็มั่นใจในตัวน้องค่ะ
ก็ถือว่าคณะนิติศาสตร์นี้ก็เตรียมความพร้อมมาอย่างดีเลยนะครับกับงานวันที่1นะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับน้องๆคณะนิติศาสตร์กันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรช่วงหน้าครับ เอาละครับตอนนี้เราก็มาพูดคุยกับน้องดิคณะนิติศาสตร์กัน
สวัสดีครับ
พวกเรา
คณะนิติศาสตร์ครับ
คณะนิติศาสตร์ค่ะ
เป็นการแบบเปิดตัวที่พร้อมเพรียงกันมากเลยเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับน้องๆกันดีกว่านะครับว่าเหนื่อยไหม
ใช่ครับ
เหนื่อย
เหนื่อย
แต่ก็สู้
แต่ก็สู้
พี่ๆคอยให้กำลังใจครับผม
มีเสียงน้องบอกว่าเหนื่อยมาก
พี่เขาให้กำลังใจเหนื่อยมากแล้วพี่เป็นไงบ้างดุกันบ้างไหม
ใจดีครับผม
ใจดีมาก
ไม่ค่อยดุใจดี
ใจดีครับ
ใจดี
แถมไม่พอหน้าตาดีอีก
มาแบบขนาดนี้ไม่ได้นะเนี่ยหน้าตาดี แล้วเป็นไงแบบซ้อมกันทุกวันไหมเวลาไหนบ้างอะไรอย่างนี้
ก็ซ้อม5 โมงเย็นถึง2 ทุ่มวันจันทร์ถึงศุกร์
แล้วเสาร์อาทิตย์ไปไหนครับเสาร์อาทิตย์
ไปเที่ยวค่ะ
ไปไหนนะไปเที่ยวพักผ่อนพักผ่อนไปกับใครอะ
พักผ่อน
รีแลกซ์เหรอพักผ่อน
เพื่อน
ตอนกลางวันไปเซ็นกลางคืนก็
รีแลกซ์ไง
รีแลกซ์ไงแบบพักผ่อนนะละครับ
ใช่เนาะ
แล้วงานวันที่1ที่จะถึงนี้น้องๆมีความเตรียมตัวกันมายังไงบ้าง
ก็ พร้อมครับก็มีการเตรียมตัวมามากพอสมควรนะครับ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้คณะผมด้วยนะครับ
น้องเขาก็ขอกำลังใจมาขนาดนี้ พวกเราก็อย่าลืมส่งกำลังใจมาให้น้องๆกันนะครับ
ครับเติร์กเดี๋ยวเราจะให้น้องๆคิดกันว่าพี่ลีดของคณะนิติศาสตร์คนไหนนะครับเหมาะสมที่จะได้รับปีกนางฟ้า
ปีกนางฟ้า เดี๋ยวให้น้องๆคิดกันก่อนเลยนะครับ แล้วสำหรับช่วงหน้านะครับ เรามาดูกันว่าพี่หลีดคนไหนจะได้รับปีกนางฟ้า
ติดตามได้ช่วงหน้าเลยครับ
ปีกนางฟ้า คุณสมบัติพี่ลีดที่รับปีกนางฟ้าได้แก่ 1. ขาโหดประจำลีด 2. เป็นเวอร์ 3. เซ็กซี่ 4. น้องรักมาก 5. จ้าบที่สุด เอาละครับอะตอมตอนนี้เราก็มาอยู่กันในช่วงปีกนางฟ้า เรามาดูกันว่าพี่หลีดคนไหนจะได้รับปีกนางฟ้าไป
แล้วพี่หลีกที่ได้รับปีกนางฟ้าของเราไป
ได้แก่แทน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  พี่
ไปปีก
อ่า
เต็มใจหน่อย
เราจะมาสัมภาษณ์
เต็มใจหน่อย เดี๋ยวเราจะมาถามความรู้สึกพี่ที่รับปีกนางฟ้ากันนะครับ
ได้รู้สึกไงบ้างที่น้องๆมอบปีกนางฟ้าให้ไป
เครียดมากครับเครียดมากดีใจแล้วก็ ตื่นเต้นครับ มีความสุขครับ
ครับผม
ขอบคุณครับอ่ะครับเดี๋ยวเราให้ลีกคณะนิติศาสตร์นะครับฝากอะไรกับแฟนๆรายการของเราครับ
ค่ะก็โครงการนี้นะคะถือเป็นโครงการที่ดีมากค่ะ แล้วก็ยังไงคิดว่ามันเป็นโครงการที่สามารถปลุกจิตวิญญาณผู้นำเชียร์เนาะนอกจากจะปลุกสปิริตในคณะเราแล้วเนี่ยก็ปลุกสปิริตความเป็นมนความเป็นลีดมนให้พวกเราอีกยังไงก็เตรียมมาพบกับพวกเราได้ในวันที่ 1 กรกฎาคมนี้นะคะ
ขอบคุณครับโหพูดดีมากเลย
ได้ครับ
พบกันในงานวันที่ 1 กรกฎาคมกับงาน The Trait Show จิตวิญญาณแห่งผู้นำเชียร์ครั้งที่ 1
ครับผมแล้วครั้งหน้าจะเป็นคณะอะไรติดตามชมได้ในรายการ
ลีดมอสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook ด้านข้างนี้นะครับ และอย่าลืมไปกด subscribe ใน YouTube ที่ช่องฝ่ายโสตองค์การนิสิตมหาวิทยาลัยนเรศวรครับ แล้วพบกันครับ